สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ไอ ที ครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับ Line ครับเฮีย
อ๋อเหรอ Line อะไรครับ
พอดีมีน้องสอบถามมาครับเฮีย
อ๋อ
ว่าเขาเขากังวลว่าเขาโดนแฮ็กหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วก็ต้องการรู้ว่าเออเคยไปใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วเผอิญว่าลืมกด log out ออก
อ๋อแอปพลิเคชัน Line อ่า
อืม แล้วก็ปัญหาก็คือ เอ๊ะ อยากรู้ว่าอุปกรณ์เนี่ยที่เรามีอะไรบ้างที่ใช้ Line อยู่ในการล็อกอิน
อ่าใช่เพราะจริงๆแอปพลิเคชัน Line เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อป พี ซี ก็ใช้ได้
โน้ตบุ๊ก
เอ่อ iPad ก็ใช้ได้โน้ตบุ๊กมันก็
อืม
พี ซี เหมือนกันก็ใช้ได้
อืม
เออโอเคแล้วไง
วิธีการเราสามารถเช็คได้ว่าเราเนี่ยเคยล็อกอินที่อุปกรณ์อะไรค้างไว้อยู่และสามารถ
อืม
log out ออกได้ด้วย
อ
ทำยังไง
ื
วันนี้มาดูกันครับ
ม
เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน Line ครับ
ครับผม
กดเข้าไปครับ แล้วกดมาที่ในส่วนของการตั้งค่ามุมขวาด้านบน
เออ
จากนั้นให้เลือกหัวข้อบัญชีครับ และเลื่อนมาด้านล่าง อุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบ
อ๋ออืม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 
อันนี้คือสิ่งสำคัญ บางคนบอกว่า เอ๊ะ โดน โดนแฮ็กหรือเปล่า
อืม
อ่า แล้วก็บางคนบอกว่า เอ๊ะ เคยไปเข้าแล้วต้องการเอาออกทำยังไงนะครับ
อืม
ก็คือให้คุณอ่านก่อนว่า เนี่ย มันมีบอกเลยว่าคุณเคยเข้าที่ไหน ตำแหน่งไหน
อืม
เวลาไหน
อืมแสดงว่าเราเลือกอันที่ระยะเวลานานที่สุดเอาออก
อืม เราสามารถเอาออกทั้งหมดก็ได้หรือเอาออกเฉพาะอุปกรณ์ก็ได้
อืม
ก็คือเลือกสมมติว่าผมต้องการเอาออกตัวนี้
อืม
กดเอาออกครับ ระบบนี้จะถูกเอาออก
ไม่เร็วจังวะ
ง่ายไหมฮะ ก็กดอย่างนี้เลย
เออ
ออกเลย
อืม
ระบบนี้จะออกปุ๊บ หมายความว่ารหัสตรงนี้นะครับ จะเข้าไม่ได้
อื
คือถ้าเข้ามาปุ๊บต้องยืนยันกับตัว
ม
จะเห็นว่าเวลาเราเข้าระบบเนี่ย มันจะมีหมายเลขให้ยืนยัน
อ่าอ่าใช่
อ่า คือถ้าเกิดเราไม่เอาออกเนี่ย มันเขาสามารถใช้ password login ปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องมีหมายเลขยืนยันสิทธิ์
อืมบางทีก็ใช้
แต่
คิว อาร์ code มันก็ขึ้นเหมือนกันนะ
อืม อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเลย
ใช่
ต้องใส่ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็
ครับผม
Apple Watch อ่า สมมติเราใช้งานอยู่เนี่ย Apple Watch
ใช่ครับ
เราก็สามารถ log out ออกได้ด้วยเหมือนกันหรือเป็นในส่วน
อื ม
iPad ที่จะบอกนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่คุณสามารถนำไปใช้งานได้ในการเช็คนะครับ
ใช่ อืม
อุปกรณ์แล้วก็การล็อกอินของ Line ของเราเอง
อืม
เป็นไงครับเฮีย มีประโยชน์ไหม
โอเคเลยนะเพราะว่ามีเครื่องหนึ่งที่มีปัญหาอยู่สงสัยต้องกลับไปเช็คละ
อืม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์กับคลิปนี้นะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ
ครับ ครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราครับ
ครับผม แล้วพบกันทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับกับ Catch five ไอ
ครับ
ที ครับ
ครับเดี๋ยวแล้วน้องไลเกอร์อะ
ไลเกอร์ เอ่อ ไลเกอร์ไม่ว่า อย่าโผล่มาที่จังหวะผู้บัญชาการเห็นก็พอ
โครม
อันตราย อันตราย